ไม่มืดล่ะ แล้วแล้วจะถ้าให้ไปไปตอนไหนอะ
ไปต้นมุ่ง
ไปตอนมืดตอนมืดมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ มันมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วน้องอาจจะไปได้ไงอะ ดูดูดิมีควันดำไหม
อ่ะ
เนี่ยควันดำมันมีไหมตรงเนี้ย
อ่ะตัวหน้า
นี่อะตรงเนี้ยมีปะ
นี้
มีมีควันดำ แล้วย่ารัฐเขาบอกว่ากระสืออยู่ตรงไหนกระสือมันอยู่ตรงไหน
จุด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 ตั้งบ้านนะนะ
กระสืออยู่ข้างบ้านนะนะ อ๋อ มันเป็นยังไงกระสือมันเป็นยังไง
มันเป็นสีส้ม
มันเป็นสีส้ม มันเป็นไฟกระพริบปะ กระพริบมันกระพริบยังไงอะกระพริบมัน วิบวับวิบวับเดี๋ยวลองทำไฟกระพริบดิ โอ้โหโอ้โห อ๋อไฟกระพริบต้องอ้าปากด้วย ใช่ปะ อ๋ออ้าปากดิอ้าปากไฟกระพริบดิ โอ้โห เก่งมากครับ ไฟกระพริบต้องอ้าปากด้วย แล้วมันมีอะไรมันมี Siren Head ด้วยปะ
มา
มันมี Siren Head ด้วยปะ มีด้วยแล้ว Siren Head อยู่ที่ไหนอะ
ตั้งบ้านนะนะ
อยู่ข้างบ้านนะนะ Siren Head อะนะ อ๋อมันเป็นยังไงอะ
มัน มันเป็นอาปาก
มันอ้าปากไหนมันอ้าปากยังไง โอ้มันอ้าปากอย่างนั้นด้วยแล้วมันร้องมันร้องแบบไหน Siren Head อะ
มันไม่ลองร้องให้ดูสิ
พ่อร้องไม่เป็นนะโนอาร้องให้พ่อดูหน่อย
เราแต่มันไม่ร้องให้ดูสิ
พ่อร้องไม่เป็นโนอาร้องให้พ่อฟังหน่อย
มา
ไม่ร้อง อ๋อ Siren Head แล้วมันจะมีอะไรอีกนะมันจะมีอะไรอีกอันหนึ่งนะ
อ่ะ
มันจะมีมันจะมีคุณนายอะไรนะ
ดาเจนี่
คุณนายเจนนี่โอ้มันเป็นยังไงอะ
มันอ้าปาก
มันอ้าปากด้วยอ้าปากยังไงอะลองอ้าปากดิโอ้โห นี่ผีสามตัวนี้อ้าปากหมดเลยเหรอ อ้าปากหมดเลย
นะ
โอ้โห
กินแต่ตัวอ้าอ้าอ้าปากหมดเลย
อ้าปากหมดเลยอ๋อ